ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองมะเกลือ ตั้งอยู่ในเขตตำบลดงชน อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต 1 ศูนย์อำนวยการเครือข่ายหนองหานหลวง บริหารงานโดย นางจินตนาหลานเศรษฐา ผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนมีผู้อำนวยการ1คน ข้าราชการครูจำนวน 14 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน รวมทั้งสิ้น 17 คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 117 คน โรงเรียนมีพื้นที่ 34 ไร่ 2 งาน 70 ตารางวา คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการดี วิถีภูไทย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน มีความรู้คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีความพอเพียงเคียงคู่วิถีภูไทย เอกลักษณ์ของโรงเรียน รำภูไทย สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน เหลือง สีน้ำเงิน หมายถึงความรู้ สีเหลือง หมายถึงคุณธรรม ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นมะเกลือ ปณิธานของโรงเรียน เรียนรู้อย่างมีความสุข ตราโรงเรียน ใช้สัญลักษณ์สพฐ ด้านล่างเป็นชื่อของโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สถานศึกษามีความปลอดภัย จัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้ มีความสุข และมีเป้าหมาย ได้รับการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ
การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้มีการดำเนินการในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. การดำเนินการตามนโยบายต้นสังกัด ด้านการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้รูปแบบภูไทโมเดล ซึ่งนางพัทยายสกะเป็นผู้พัฒนานวัตกรรม โรงเรียนมีกิจกรรมชุมนุมเพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ เช่น ชุมนุมนมก.พอเพียงเคียงข้างวิถีภูไท ส่งเสริมด้านการเกษตร ชุมนุมทำขนม ชุมนุมนักประดิษฐ์น้อย ประดิษฐ์งานใบตองและของเหลือใช้จากเศษวัสดุ และชุมนุมวิถีภูไท ส่งเสริมอัตลักษณ์ของชุมชน ทักษะชีวิตรอบด้านของผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน การใช้สื่อเทคโนโลยีในการเรียนรายวิชาวิทยาการคำนวณ และในด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 โรงเรียนให้นักเรียนเข้าร่วมการทดสอบระดับชาติ NT RT และ ONET เพื่อนำผลไปใช้ในการจัดทำแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน 2. ด้านการบริหารจัดการ การเตรียมความพร้อมของสถานที่ บรรยากาศในชั้นเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ แหล่งเรียนรู้ ห้องสมุด อาคารเรียน โรงอาหาร ห้องน้ำห้องส้วม ที่มีความสะอาดและปลอดภัย มีการจัดป้ายนิเทศที่เป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ มีน้ำสะอาดเพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภค ผู้เรียนมีความพร้อมในการเรียน โดยแต่งกายสะอาด เรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน มีอุปกรณ์การเรียน แบบเรียน พร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอน ผู้เรียนได้รับอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมครบถ้วน ครูผู้สอนมีการจัดเตรียมการเรียนการสอน ศึกษาข้อมูลรายบุคคลของผู้เรียน จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียน และจัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน ด้านการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองมะเกลือ บริหารจัดการศึกษาโดยใช้รูปแบบภูไทโมเดล โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เป็นปัจจุบัน มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปัจจุบัน มีการดำเนินการระบบประกันคุณภาพภายใน มีแผนการดำเนินงานด้านการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย มีหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำรายงานการศึกษาการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR และมีการดำเนินการนิเทศภายในเดือนละ 1 ครั้ง 3. ด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการด้านการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน ด้วยการจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีสื่อนวัตกรรมที่นำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ ทำให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีการส่งเสริมกระบวนการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล โดยใช้สถานการณ์ในชีวิตประจำวันของผู้เรียน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดทักษะการแก้ปัญหา มีการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้เด็กปฐมวัยอย่างหลากหลาย โรงเรียนมีแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติ RT NT และ O-NET มีการจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ทั้ง 4 ด้านสู่การปฏิบัติ ผ่านกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมชุมนุม และการเรียนในรายวิชาหน้าที่พลเมือง และมีสื่อบอร์ดเกม เกมทบทวนความรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพด้านการคิดคำนวณ คิดเลขเป็น คิดเลขคล่อง เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ทั้งนี้โรงเรียนบ้านหนองมะเกลือได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูพากเพียร ผู้เรียนมีความสุข